ปาดพี่น้อง ไม่คิดว่าจะเป็นคันนี้ครับมาเช้านี้ ถ้าพ่อฝนบ่ตกเนาะ
แล้วก็คนว่าตกกัน
อย่าห้องดัง บอดนอนมึงห้องดัง
สวัสดีครับพี่น้องเช้านี้ที่สดใส
ไปหาอาบน้ำเด้อปอมแปมเอ้ย
มาถึงกระใสกันอีกแล้วพ่อลูกคู่นี้พ่อกานต์ชัยน้องปอมแปม
เอา พ่อลาอาบน้ำแล้ว
แขวก็บ่แปรงผากมึงเอ้ย
สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องนั่นพ้งษ์ลำเพลินโชว์ Official อีกนิดนึงนะครับเช้านี้นะครับ
โอ ย ลาอาบน้ำแล้วเดี๋ยวนี้ ลาแค่บ่ได้แต่งหน้าแค่นั้น
แบบว่าโอ้ยเมื่อย
เป็นหน้าใด
เมื่อย ถ้าพอฝนบ่ตกมันแล้งดอก
แล้วพ่อฝนบ่ตก
ตั้งเข้ามาว่าซั่นแต่
บรรยากาศ
พี่น้องสภาพฝนบ่ตกปกติของแปมบ่ออกมาแต่สองปานนี้
ละมื้อติ
อย่าเว้าดังหลายบอดนอนอยู่ โอ้ยปวดเอว วันนี้เราก็ซ้อมรำเหมือนเดิมนะครับ1 โมงเช้าโอ้บ่ายโมงบ่ายโมง
บ่ายโมงครับ บ่ายโมงเราก็มาซ้อมลำขึ้น
ร้านข้าวเจ้าแกงอ่ะไปตะกินไปตะกิน
แจ้งยัง
แกงข่าไก่บ่
เกะโอ้ แสดงว่าไปทายบ่จริง
เอาเพิ่นเถียงกันอยู่สองเมนูเพิ่นว่าข้อยสิแกงอันไก่ใส่หน่อไม้ส้ม กับแกงข่าไก่
เวลาถ่ายคลิปเดี๋ยวไปถ่ายบ่บัด
บ่ได้ไปถ่ายแล้วเนาะ
นั่น บ่เฮ็ดงานบ่ละเอียด แล้วก็ต้องถ่ายกับข้าวกับน้ำนำเนาะ
ให้แม่ครัวบ่
ลาไปเลยบ่ทันได้เฮ็ด
บอกมันได้แล้ว
อืม ว่าจั่งใด
แต่เขาบอกว่าไปถ่ายแม่หนุ่ยไอ้กิ๊กแม่ตามมันที่ล่ะ
แม่หนุ่ยก็มานึ่งข้าวแม่ลาไป
ไปถ่ายรถแล้วเนาะลูก มาถ่ายแต่แม่
บ่าย2 โมงแล้ว
เป็นเหนียวๆจั่งใดบุ
ก็เหนียวแต่น้ำบ่อาบเนาะ ปานนั้นว่าอาบน้ำแล้วโอ้ยตอแหลเนาะมึงเนาะ
อาบน้ำแล้วเหงื่อมันออกเนาะมันก็สิแบบว่าเหนียวๆจั่งซี้นะ
ได้มื้อเดียว
อืม
นะ
มื้อเดียว
ถ้ามื้ออื่นนายบ่คุ้มมาสิมาบ่
ไผคุม
ไปคุ้มมาบ่
จะไปคุมหัวปอดมันหยังชีวิตไผชีวิตมันเนาะ แม่ข้อยก็ตายแล้ว
กูบอกมึงเป็นคำนี้เขาบอกนะ
เออ
ถ้าว่าได้มือเดียวนะมันจะ
มื้อเดียว
พอมึงสิบอกคำนี้
มื้อเดียวอันนี้ข้อยบ่ตื่นเต้นเดะเพราะทำแค่ครั้งเดียว
เออ
พี่น้อง
มื้ออื่นมื้ออื่น
มื้ออื่นเหมือนกับสภาพเดิม เหมือนกับสภาพเดิมคือเก่า
โจทย์ยากเด้อ
อ่า
โจทย์ยาก
ถ้าทำก็ทำทุกวันแม่นบ่ล่ะ
อืม
ตื่นมาตายยัง6 โมงเช้าตี 5ไผสิมาเบิ่งอยู่หั้น
เอาพี่น้องก็เบิ่งอยู่
เบิ่งอยู่เด้เห็นว่าก็ได้
ก็เจ้าก็ว่าพ่อก็สิว่าถ้าเบิ่งเด้อมันจะได้มื้อเดียว
มื้อเดียว
อืม
พี่น้องบ่น่าไปตัดขาก่อน
เอ้า ถ้าให้ดีให้มันได้อาทิตย์หนึ่ง
อ่า
นั่น
สิยกโป้ให้เลย
แม่
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง
แม่
2-3 มื้อบ่นับเดะต้อง 1 อาทิตย์
แม่ แม่ <laughs> ซื้อมาถึงแต่แรก
โอ้แม่
เจ้า
ก็บ่ได้ตื่นเต้นเด้อมันมาน่ะ
อืม
ถือว่ามันเป็นบ้านอนไหม คิดว่ามันเป็นบ้านอน
พี่น้องค่ะ พี่น้องอย่าเข้าข้างอีพ่อเด้
เอาอย่าให้มันได้เด้ออาทิตย์หนึ่งเด้อ
หนึ่งอาทิตย์จะรอดูหนึ่งอันนี้วันแรกเอา
อาทิตย์หนึ่ง
อันนี้ไม่นับ
อันนี้บ่นับ
อันนี้ไม่นับเริ่มแต่พรุ่งนี้
แต่มื้ออื่น
หนึ่งอาทิตย์
มันสิบ่ไข่ซะบ่เฮ้ย
ก็แล้วแต่มันแหละเนาะ
เอามื้ออื่นไปมินินำเขาบ่นี่มื้ออื่น
ไปจ้า
โอ้ยปีนี้ก็ร้องเพลงเดียว
เราเพลงยัง ผ่าน
ห่วงผีที่คูเวต
เดี๋ยว
บอสมาฮอดจักทุ่มนี่
มันเป็น อยู่ขอนแก่นแม่นบ่มื้ออื่นมินิ
มันคือหูเนาะ
สารคาม
สารคามบ่
ฮะ
เพิ่นงานเพิ่นบ่ยโสดังเพิ่นบ่รู้
เป็นงานอิหยังบอกพี่น้องเราแหน่เป็นงานอิหยัง
เอาแล้วบ่ได้เอากุญแจนำติ
งาน
บ่เพิ่นมีกุญแจเพิ่นเด้
ยามคืนบ่หรือยามวัน
อ๋อ
มันมีใจเกินร้อยกับเราสองวง
อ๋อ
ร้องเป็นทีมแหละทีมละครึ่งชั่วโมง
คืนละครึ่งชั่วโมง
แม่นโมงครึ่ง กินมาฮอด 3 ทุ่มครึ่ง
กลางวันหรือกลางคืน กลางวันหรือกลาง
ทุ่มหนึ่ง
กลางคืน
คืนทุ่มหนึ่ง อืมทุ่มหนึ่ง
กลางเว็นบ่ได้ดอกมันสิหลอกลวงประชาชนบ่ได้
พี่น้อง
แต่กลางคืนก็แหละว่าซั่นเนาะ
อืม
โอ้
<laughs> สิหลอกลวงประชาชน
มื้ออื่นสิหลอกลวงประชาชน
กินหยังน้อเช้านี่
กินหยังไงหนึ่งข้าวบ่
จักเออปลาส้มหั้นเดะ
ทอดปลาส้ม
ตำเจียวแล้วก็ทอดปลา
เออแค่นั้นล่ะ
ส่ำนั้นเนาะ
อืม กินหยังหลาย
ปลาส้มเมื่อวานก็แซ่บอยู่เดะอันที่แต่ว่าอันตัวหลังๆเค็มปาน
ข้อยว่ามันบ่ทันส้ม
มันสมแล้วเราบ่เอาเข้าตู้มาคืน
มันบ่ทัน บ่
แม่น
ส้มแล้ว
เออๆส้มแล้ว
เอาทอด
ผสมแพน
อบเลย
ข้าวดอก
กินแต่หั้นก็พอแล้วล่ะ
ถ้ามันบ่ส้มก็บีบบักนาวหาดเอา
3 แพ็คร้อยพี่น้องคะเป็นจะซื้อ
150
ปลาส้มของผู้ใด
ร้อยเดียวแล้วขายหลายร้อยเดียว
เอาหน่อยเดียวน่ะมันเป็นพองโฟมอันเบ๊ะๆอันนี้เป็นตัว
โอ้
บรรยากาศยามมื้อเช้าครับพี่น้องมื้อนี้ก็แดดออกจัก
ย มันบ่รู้อิหยังเดะ
โอ้เรื่องนี้
หน่อย
อันนั้นเขาว่าผสมแล้วก็ผสมปลา
เมื่อวานนี้ฝนตกมาพอเย็นแหน่จักหน่อยมื้อ
จะแม่น
บ่
คืน
บ่จักอิหยังปะเตอปะตาอีหลี
เว้าก็บ่คิด
เข้มเชียงก็กินกับไป
เงิดมันอยู่ดอก น้ำบ่อาบก็ออกมาโอ้ย
เอ้ยเราอาบน้ำแล้ว
เฮาตื่นเบิดเนาะมื้อเช้าเนาะ
อืม
เฮาตกใจเนาะ
เอาผีตัวใดเข้าสิงถามหน่อย
แต่ไปรอไว้ในอันคลิปหลากกับลวงปากเว้าเนาะแล้วว่า
อืม
ตีห้าเพิ่นเลยค่ะพี่น้องคะมื้อ
ได้มื้อเดียว
พี่น้องเลยว่า
บัดนี้
เออ
เชื่อบ่กลับไปนอนพู้นน่ะบ่ายพู้นเด้อมาบัดนี้
ถูกต้องเลย
อืม
อืม
เป๊ะเป๊ะเวอร์
กลับไปนอนบ่ายพู้นเด้อบัดนี้
มันมามันสิชนะเฮามื้ออื่นจะได้สิมาชนะเฮา
เอ้ย ยังสิกลับไปนอนอยู่ติเดี๋ยวนี้
ฮะ
มื้ออื่นสิมาชนะเฮา
ยังสิกลับไปนอนอยู่บ่
ไปแล้วเนาะ
เอาแล้วเนาะ
ฝืนมาเดะนี่
เห็นมันก็ยังเลย
ฝืน โอ้ๆๆๆๆๆ
บ่ออกดอก
โอ้บ่ได้ไปซื้อหมากถั่วมาตำเนาะ ที่เขาผสมแหม
พนักงานจะเห็นงานนอกเวลาอีกแล้ว
ผู้ใด
อีกิก แล้ว
เป็นหยัง
เราเปิดสำนักข่าวใหม่
ซุมนี้มันอั่นแฟนชายหลายตั่ว ซุมเว้าพื้นคนนี่
ไอ้กิ๊กมันออกมามันไปซื้อมาก็ได้ตัวตำ
ซื้อบักทั่วมาตำแต่ละเฮาไปอบแล้วเฮาไปทอดปลาจ้ะล้างมือก่อน
บักถั่ว ตำบักถั่ว
ซื้อแต่มัน
ซื้ออยู่
ว่านั่นเปิดคนเปิด
ซื้อมาตำเอง
มันบ่แซ่บดอก
บักหุ่งอิหยังยามเช้าเขาตำบักถั่วตำบักแตงไปซั้น
ซื้อมา ตำบักถั่วซื้อมาตำเอง
ทั่วไป
ตัว
ซื้อบักทั่วไปปอมแปมไป
เราก็เดี๋ยวผมซื้อเราก็ไปซื้อของพี่เจ้า
บ่จักดอกเพราะว่าส่วนมากมีแต่อีเลนะ
ซื้อบักทั่วมาตำไป
นี่เลยบอกหุ้งกระดอง
บ้ามันบ่แซ่บดอกทั่วยามเช้านี่
เออ
จะกินหยังเครียดให้ได้เบิดล่ะ
ร้านขายผักพุ่นแล้วในหมู่บ้านพุ่นล่ะ
เพราะฉะนั้นได้ขี่มอไซค์ไปซื้อ
เขาขายอยู่ไสเนี่ย
นั่น
ทางใด
นี่ไฟแดงมันบ่ตรงไปไฟแดงร้านบักใหญ่เลยอยู่
เออ
เออ
ขวามือตรงไปหม่องบัวหม่องบัวริมบึงมาล่ำแหม
อยู่สี่แยกเลย
อ๋อ
อืม
คนว่าจังซี่ล่ะนี่
อ๋ออ๋อเขามี ร้านขายผัก
หลายเลย
มีทุกอย่าง
แม่นบ่อ๋อเดี๋ยว
เจ้าสิเอาหยังมีเบิดของบ้าน
โอเคเดี๋ยวผมไปซื้อ
หน่อไม้ตอกหน่อไม้ต้ม
อันหมักบักทั่วมาตำ
ร้านบักใหญ่แววพาไป แต่ว่าข่อยนี่ข่อยขี่รถบ่เป็นดอก
เดี๋ยวผมออกไปซื้อแป๊บเดียว
บ่ได้กินนำข่อยดอก
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
บ่ได้กินน้ำหนูค่ะหนูบ่เคยไปซื้อของจักเทื่อ
มื้อนี้ซุ่มแซวกันคือเก่าครับพี่น้อง
กูเชื่อมึงดอกมีแต่ใส่คน
มื้อนี้ออกมาเบิ่งนางเอกปอมแปมมา
ช่วงนี้อั่น ช่วงนี้แบบว่าถ้าอยู่ผู้เดียวนี่ช่วยเหลือตัวเองบ่ได้เดะ
อืม
เคยใช้แต่คนนะ
อืม
ซักผ้าก็บ่ซัก
จักหลา
ขนาดอาบน้ำยังยาก
จักหลาหาเที่ยนางไปลักเฮ็ดอยู่
โอ้ยเซา
บ่ตั้งแต่
คันบ่อยู่ก็บ่อาบ
อยู่ผู้เดียวนี่เฮ็ดเวียกทุกอย่าง
อืม
อา
บัดนี้พอมีผู้อื่นมาเราก็รู้สึกแบบว่า
ขี้ขาไม่มีขี้ขามาเนาะเออมีขี้ขามาเนาะ
อ้าว
เออเดี๋ยวมึงเจอแน่
ขาว
บ่แม่น เขารักเราเขาก็ทำเพื่อเราไง
สักวันหนึ่งเขาจะเลิกรักมึง
อืม
เอา
เพราะว่าเขาเบื่อหน่ายไง
เป็นไงใส่เขาดู
อืมใช่เขารู้
คลิปเสีย
เจอกันคลิปหน้าพี่น้องครับ โอ้
เดี๋ยวจะน้อยไปซื้อบักทั่วมาตำครับ
อย่าว่าจักหน่อยไปเดี๋ยวนี้โลด8 โมงกว่าแล้ว
ครับ เอาบักพริกกับบักทั่วเนาะ ครับพี่น้องขออนุญาตนะครับไปซื้อบักถั่วมาตำกินตอนเช้า
เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ